สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ หลักหน่วยก็เสนอไปนั่นแหละครับนะเป็นสูตร 3 สูตรมาตรฐานนะครับชนนะ ได้8กับ9นะท่านสมาชิกก็บอกไปแล้ววันนี้ก็ต่อเนื่องเลยนะครับจะไม่ได้ขาดตอนนะครับนะจะเสนอ3สูตรเหมือนกันนะครับ3สูตรนะสูตรนี้ ไปเช็คดูดีๆนะครับให้ท่านสมาชิกไปแล้ว หรือยังไม่ได้ให้ไปก็เดี๋ยวจะเสนอให้ไปนะครับท่านไปย้อนหลังให้ดูนะครับนะสูตรนี้จะมา2ตัวนะครับนะ ถ้างวดนี้ ไม่ผิดนะครับนะ บอกคำเดียวเลยรวยยกช่องนะครับนะถ้าเชื่อตามนี้นะครับ ก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะอันนี้การคาดคะเนล่วงหน้ามันมีผิดได้และถูกได้อันนี้การคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่า 100% ถ้า 100% คือหวยออกแล้วนะครับ ที่ว่ามั่นใจ 100% น่ะนั่นคือความมั่นใจฟังให้แม่นนะครับนะ ความว่า หวยถูกแน่นอน 100% ไม่มีทางครับ หวยไม่มี 100% นะครับหวยยังไม่ออกนะถ้ามั่นใจ 100% ใช่นะครับบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ 50,000 500,000 มันไม่ใช่โกหกทั้งเพนะครับหวยออกแล้วถึงจะถูก 100% นะครับนะเข้าใจด้วยนะครับนะจะเชื่อใครฟังใครนะครับนะ ต้องโปรดใช้วิจารณญาณนี่คำเตือนนะ นี่คำเตือนท่านจะมาชิกนะนี่คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางนะครับไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามท่านจะได้ข้อมูลดีๆนะครับ หนังสือก็มีข้อมูลนะครับที่ให้ท่าน ได้แต่ทุนแค่นั้นเองนะครับค่าจัดทำเนี่ย ปกติขาย300เดี๋ยวนี้200 บาทนะครับค่าจัดทำค่าพิมพ์ค่าจัดพิมพ์ก็ตก100 กว่าบาทแล้วค่าส่ง27 บาทไอ้37 บาทท่านจะพิกนะได้แต่ค่าพิมพ์นะเพราะว่าในเนื่องวันเกิด ของอาจารย์นะครับก็เลยลดให้200 บาทท่านได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีด้วยนะครับนะ นะครับหนังสือถ้าจองก็รีบจองนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับนะ รีบจองแล้วก็หมดแล้วไม่ได้พิมพ์เพิ่มเลยนะครับนะนี่มาเสนอหลัก10นะครับหลักหน่วยให้ไปแล้วนะ8กับ9นะนี่คือหลักหน่วย นี่หลักหน่วยใครเข้ามาใหม่ก็จดไว้เลยนะครับตั้งแต่ นู่นเนี่ย เข้ามายาวตั้งแต่62มานะครับยังไม่ผิดนะครับนะก็กระดาษมันสุดพอดีแล้วก็เลยอันนี้ก็เลย ต่อนี้ให้นะครับต่อนี้ให้นะอันนี้ก็ตั้งแต่91มา หลัก10นะครับเรียงเบอร์มีแค่นี้ครับถ้ายาวเกินเรียงเบอร์มันหมดปึ้งนี้พอดีครับทำแค่สุดเรียงเบอร์นะครับเพราะว่า ทำเยอะกว่านั้นก็ กระดาษไม่พอนะครับนะสุดกระดาษพอดีนะครับท่านสมาชิกนะ มาเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับนะ นี่ไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยรัฐบาลลาวก็ให้ ตามกฎหมายเท่านั้นนะครับเราสนับสนุนการพนันให้ถูกกฎหมายนะครับท่านสมาชิกดีกว่าเราไม่มีข้อมูลให้ท่านนะครับนะหยิบลอตเตอรี่ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ว่าควรจะเล่น ควรจะหยิบลอตเตอรี่ใบไหนนะครับนะครับ สามสูตรนะครับเหมือนเคยนะชนออกมาเป็นตัวนี้ หลักหน่วยก็3สูตรนี่สูตรมาตรฐานนะครับนะสูตรมาตรฐานให้ท่านเลือกอย่างดีแล้วนะครับแต่ย้อนหลังอ่ะมันแม่นย้อนหลังเข้าทุกสำนักอ่ะแม่นย้อนหลังนะครับแต่อนาคตไม่มีใครรู้คาดเดากันหมดนะครับนะโปรดทราบเราเอาความจริงมาพูดนะท่านจะมาชิกนะเราไม่ได้หลอกลวงใครทั้งสิ้นเราเอาความจริงมาพูดมันมีถูกได้และผิดได้นะครับนะการคาดคะเนทำจากสถิตินะใบเรียงเบอร์นะครับโปรดทราบเราไม่ได้นั่งกลางในไม่ใช่ไปล็อกไปเลิกนะครับนะไม่มีนะครับอันนี้ทำจากสูตรล้วนๆนะครับนะโปรดทราบเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่งวดนี้มาท่านจะพิ91มาแล้วครับอันนี้หลัก10นะมา9หลัก10นะครับนะ ชนออกมาได้279มา9ออก91ถูกนะครับงวดนี้ได้4กับ5ชนออกมาครับได้4เข้ามาที่4หลัก10นะครับนะงวดนี้ได้เยอะหน่อยครับ1 2 4 6ชน3สูตรเยอะหน่อยงวดนี้ออก66เข้า6หลัก10นะครับถูกนะครับ งวดนี้นะครับเวลามันได้น้อยก็มีได้4ตัวเดียวปักหลัก10นะครับเหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ยันแล้วยันอีกก็ว่า9หลัก10 9หลัก10มันก็มา9ตามนะครับนะแต่ไปเลง91 9อย่างอื่นไปไม่มี90แค่นั้นเองนะท่านสมาชิกนะ มางวดนี้ได้2 4 6 7นะครับเต็มที่ก็4ตัวนะหลัก10นะงวดนี้ออก6 3มาถูกนะครับนี่หลัก10นะหลัก10ล้วนๆนะครับนะ ก็ถูกนะครับงวดนี้ได้1กับ2ออกมาที่1ครับมา1หลัก10นะนี่สูตรมาตรฐานครับสูตรกระป๊อกกระแป๊กอาจารย์เอาไว้ดูเป็นขวัญตานะครับถ้าไปเล่นจริงๆไม่เข้าหรอกมันแม่นแม่นแม่นย้อนหลังเข้าทุกคนแหละครับนะแม่นย้อนหลังนะเข้าใจตามนี้นะครับ079ก็มา9หลัก10นะครับมา9หลัก10นะครับนะ วันนี้689มา8หลัก10นะครับชนนะครับ3สูตรชนนะเข้าใจตามนี้ด้วย189มา8หลัก10นะครับนะอันนี้คือการ ทำสูตรนะครับคำนวณจากใบเรียงเบอร์นะครับ วันนี้6กับ7 6กับ7นะครับมา6นะครับมา6หลัก10นะครับ018ก็มา0หลัก10นะครับนะถูกนะครับ134มา4นะครับหลัก10เฉพาะเราเฉพาะหลัก10นะครับ679ตั้งแต่งวดนี้มาท่านจะมาจริงนะมันเข้า2ตัวเหมือนกันก็เห็นงวดที่แล้วก็เห็นเป็นอย่างนี้ <laughs> อาจารย์นี่ มั่นใจ91เลย91ลอตเตอรี่ตั้ง หลายใบเหมือนกันนะครับนะตรงนี้ออก79นะครับออก79นะครับนะ7หลัก10งวดนี้ออก78เข้ามา2ตัวอีกมา7งวดแล้วนี่ไง นึกว่าจะมา2ตัวอีก91ไง ออก90นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออก90นะครับมันก็ถูกงวดนี้เห็นไหม ที่หวยดังๆกันนะที่เขาจับกันทั้งเมืองแบบ358 356ใช่ไหมหลัก10กันอ่ะ ที่เขาจับกันทั้งเมืองนะครับจับ356มีอยู่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ356มีทั้ง3ทั้ง5ทั้ง6นะครับถ้าทะลุทุกสูตรนะครับถ้าผิดถ้าเอา6ถ้า6มาผิด2สูตรนะครับนะถ้า5มาเข้าสูตรเดียวถ้า3มาก็เข้าสูตรเดียวนะครับถ้าทุกสูตรไม่ผิด3สูตรนี้ ทุกสูตรไม่ผิดได้018หลัก10นะครับนะได้018นะครับนะทุกสูตรไม่ผิดนะ ที่ว่าอาจารย์ว่าสูตรนี้เข้า2ตัวตลอด นะสูตรที่2เข้า2ตัวตลอดนะครับ สูตรนี้จะแจกสูตรไปเลยนะครับสูตรที่2นะวันนี้นะครับใครเข้ามาก็อย่าเจ็บอย่าจนขอเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับนะทุกท่านเลยนะครับ วันนี้91เห็นไหมครับมีทั้ง9ทั้ง1มา2ตัวนะครับวันนี้ออก46เห็นไหมครับมีทั้ง4ทั้ง6ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวนะครับ6 6 3 6ชุดนะครับเบิ้ลนะครับงวดนี้ก็เบิ้ลนะครับ มางวดนี้63ก็มีทั้ง6ทั้ง3นะครับสูตรที่2นะดูให้ดีๆนะครับนะสูตรที่2นะครับ พอมางวดนี้14ก็มามีทั้ง1ทั้ง4นะครับมีทั้ง1ทั้ง4นะ เดี๋ยวตัวใหญ่หน่อยนะครับนะ เดี๋ยวไม่มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ91เห็นไหมมี91นะครับ แล้วก็85ก็มีทั้ง8ทั้ง5งวดนี้89มีทั้ง8ทั้ง9นะครับนี้61มีทั้ง6ทั้ง1นะครับ งวดนี้43มีงวดนี้09 09ก่อนนะครับ09แล้วก็มา43มีทั้ง4ทั้ง3นะครับมีทั้ง4ทั้ง3วันนี้มันเลอะก็เลยเขียนผิดกันเลยมันเลอะก็ลบเลยเขียนตัวเล็กหน่อยนะครับตัวนี้นะพอมางวดนี้79ใช่ไหมมีทั้ง7ทั้ง9วันนี้78มีทั้ง7ทั้ง8งวดที่แล้ว90ไงแต่อาจารย์ไม่เล็ง91นะครับงวดนี้ตัวเก่านะครับท่านจะพลิกนะ012 789สูตรที่2นะครับมา2ตัวตลอดนะไม่มี356นะครับที่สูตรดังเขาลงกันนะครับ356นะครับถ้านี้มา2ตัวครับ356หายนะครับนะ อันนี้เราคาดกันดีหรือว่าไอ้นี้จะมา หลักหน่วยอย่างเดียวก็ไม่ทราบแต่หลักหน่วยมันได้8กับ9นะครับนี่ วิธีทำสูตรท่านแคปหน้าจอไปเลยนะครับ แคปหน้าจอเวลาจริงไหมมา2ตัวจริงไหม มา2ตัวนะครับนะท่านแคปหน้าจอไปแล้วเราไปทำย้อนหลังดูนะครับเรามีที่มามีจุดที่มาที่การคำนวณคาดคะเนล่วงหน้าจุดจากใบเรียงเบอร์นี่ก็บอกเราทำมาจากใบเรียงเบอร์ทั้งนั้นล้วนๆนะครับนะ มหาลัยที่โรงเรียนไม่มีสอนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนักคำนวณนะครับต้องค้นคว้าใฝ่ฝันหาเอาเองหาจุดที่มานะครับนะ นี่เดี๋ยวทำไปดูนี่หลักแสนมาวางนี้หนึ่งครั้งอันนี้คูณเลยครับศูนย์คูณเลยครับศูนย์ยังไงก็ได้ศูนย์นะครับเอาศูนย์มาวางนี้หลักหน่วยบนมาวางนี้หนึ่งครั้ง นะครับหลักสิบ สามตัวครั้งที่สองนะหลักสิบแล้วนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่มันจะง่ายนะครับนะ สามตัวครั้งที่สองเอาศูนย์มาวางนี้หนึ่งครั้ง เก้ามาวางนี้หนึ่งครั้ง อันนี้คูณเลยนะครับนะ9 2กับ18มาวางนี้หนึ่งครั้ง สี่ตัวนี้ก็มาวางนี้หนึ่งครั้งอย่าลืมนะครับอันนี้ไม่มีตัวค่าคงที่นะครับ เดี๋ยวรวมให้ดูนะท่านจำพิกนะ8กับ0ก็ได้8 8มาใส่1ได้9 9มาใส่0ก็ได้9 9มาใส่9ได้8 8มาบวก8ก็ได้6 6มาใส่4ก็ได้0บวกไม่ทนครับได้0ได้0ปุ๊บก็0 1 2เข้าใจนะครับ2อาจารย์เคยสอนว่ายังไง2ตัวแทนอะไรครับ7ใช่ไหม พอ2ได้ตัวแทน7อยากรู้ตัวแทนเอา5ตั้งไว้ในใจ พอได้0ปุ๊บยืดอย่างแต้มหลังละแต้มพอมาถึงตัวที่3ให้บวก5คงที่นะครับก็ได้7พอได้7ก็ยืดอย่างละแต้มอย่างละแต้มเข้าใจนะลองไปทำดูย้อนหลังดูว่าเข้าจริงไหมนะครับแล้วจุดเก่าทั้งนั้นนะครับมีใบเรียงเบอร์อย่างนี้ท่านซื้องวดละนี่ใบเรียงเบอร์เขาขายใบละ5 บาทท่านก็ซื้อไว้เก็บไว้เป็นข้อมูลอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดมันจะได้คำนวณง่ายนะครับท่านจะพิกที่นักคำนวณใหม่นะไม่เป็นอาจจะเป็นก็ได้แต่ก่อนสมัยก่อนอาจารย์หลักจำเอานะครับไม่ได้เนี่ยไม่มีใครสอนทุกวันนี้มีคนสอนคนบอกหาสูตรมาให้อีกต่างหากโคตรสบายจริงๆเลยนะโคตรสบายจริงๆเลยท่านจำยิก พูดไม่สุภาพก็ขอโทษขอไปนะโคตรสบายโคตรแม่นเนี่ยก็คือมัน พิถีชาวบ้านก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วเด้อนะครับนะ นี่แคปหน้าจอคงเข้าใจนะครับนะชนออกมาก็เป็นตัวนี้แหละนี่ นะ018หลักหน่วย ชนออกมาก็ได้ตัวนี้ อันนี้หลักสิบนะครับอันนี้หลักสิบนะอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยชนออกมาก็ได้ตัวนี้8กับ9ถ้าจะมากินเซียนก็คือ88 88นะครับที่ถ้าจะเบิ้ลนะถ้าจะเบิ้ลก็คือ88นะถ้าจะพลิกนะ ถ้าไม่เบิ้ลก็ได้6ชุดเดี๋ยวได้จะยิงให้ดูนะครับยิงได้ให้ดูยิงให้ดูเลยครับนะ ยิงให้ดู6ชุด ก็ไม่มากมายเลยครับ6ชุดนะ ยิงให้ดูเลยนะครับนะ สรุปยิงให้ดูเลยถ้าทุกสูตรเข้าสมบูรณ์อันนี้คือสูตรมาตรฐานให้ท่านสมาชิกจะได้มีเงินทำบุญสงกรานต์นี้นะครับนะได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่เงินหมดเผื่อได้เงินค่ารถกลับบ้านนะครับซื้อลอตเตอรี่จากคู่สองคู่อย่าไปทุ่มเทอะไรมากอันนี้การเสี่ยงโชคนะครับ การ เผื่อเสี่ยงโชคโชคเรามีนะครับคนที่เฉพาะคนที่ขาดเสี่ยงโชคไม่ได้ว่างั้นเถอะ16 เมษายนนะครับ16 เมษายน 16 เมษายนนะครับนะ ยนนะครับ67นะครับ หลัก10เมื่อกี้ได้อะไรครับได้018ใช่ไหม หลักหน่วย อันนี้ล่างนะครับล่างอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับบนล่างนะครับนะ และล่างนะครับเผื่อไปหยิบลอตเตอรี่นะครับนะ นี่หยิบลอตเตอรี่ ได้8กับ9ใช่ไหมครับนี่ก็ยิงออกมาอย่างนี้ครับการตั้งหวยนะครับท่านจะพิกนะตั้งหลัก10เป็นอย่างนี้0 1และ8 0 1 8ให้ ตั้งมาแนวนี้ครับ หลักหน่วยเราตั้งไปแนวขวางนะครับแนวขวางนะเข้าใจนะได้8ได้9ได้8ได้9ได้8ได้9นี่6ชุดตรงๆนะครับนะ ท่านจะกลับก็ไม่ว่ากันมันก็กลับมีสิทธิ์กลับได้นะครับนะนี่ให้แล้ว6ชุดตรงๆนะครับตรงๆนะครับนะ ถ้าว่าตามนัดก็นี่แหละท่านชอบแบบไหน จะชอบ8หรือ9นะครับหรือ9จะมาอีกนี่นะครับ6ชุดไม่มากไม่มายครับนะซื้อลอตเตอรี่ก็6ใบนะครับซื้อลอตเตอรี่เราสนับสนุน รัฐบาลเท่านั้นนะครับเราไม่ สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับนะเราสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่อาจารย์ก็ยังซื้อไว้แล้วนะครับอยู่ในนี้แหละ <laughs> ซื้อไว้แล้วนะครับซื้อไปแล้ว ถ้ากลัว6ก็เอา6มาใส่นี่อีกตัวหนึ่งก็ได้นะท่านจะพลิกนะ68 69แค่นั้นเองนะครับเสริม68 69ไปนะครับกลัวว่าสูตรไหนสูตรหนึ่งจะผิดนะครับนะท่านก็เสริมได้นะครับเสริมได้นะครับ68 69ได้นะครับท่านจะไปคลิกนะ ถ้าเผื่อสูตรไหนสูตรหนึ่งผิดเราก็กันไว้นะครับนะ การแค่68 69ท่านยังหลงไหล68 69อยู่นะก็ลงดูนะครับนี่ ตัวเสริมเข้ามานะครับนะซื้อลอตเตอรี่ อย่างละคู่ ชุดละใบก็แล้วหรือว่าได้ชุดเดียวนะถ้าชอบ8ก็เอาแค่นี้ หลัก8นะครับถ้าชอบ9ก็นี่นะครับอยู่ว่าท่านจะชอบชุดไหนนี่ภายใน8ชุดนี้แหละเข้าชุดหนึ่งนะครับนะไปซื้อรัฐบาลเสียอย่างนี้ยังทันนะครับยังมีอีกหลายวันนะครับเพื่อจะมีโชคปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้ให้เที่ยวสนุกสนานด้วยครับเดินทางก็ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่าง สยามเทวาธิวาสปงคองลูกหลานเดินทางกลับบ้านด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับให้มีโชคมีลาภไปหาญาติพี่น้องพ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับกลับมาเดินกลับ ไปกลับก็ให้ปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับนะและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับ แคปหน้าจอเลยร่างนะครับ 16 เมษายนนี้นี่ครับให้ตรงๆแม่นๆนะครับนะ ให้แม่นๆเข้าเลยขอให้เข้านะท่านจะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับนะซื้อลอตเตอรี่บางคนก็ซื้อโอ้โหคนก็มีเงินเนาะซื้อบางคนก็ซื้อเป็น200ใบ300ใบนู่น <laughs> นะครับนะจะอยู่ที่8ชุดเนี่ยน่าจะเข้าคู่หนึ่งนะครับนะถ้าทุกสูตรไม่ผิดมันก็เหลือแค่นี้ท่านจะพิเหลือ6ชุด อันนี้ตัวกันนะครับนะชอบตัวไหนก็เลือกเอาอยู่ที่ดวงแล้ว บางคนเลือกถูกชุดเดียวก็เข้านะระหว่าง6เบอร์นี่นะครับ6เบอร์นี่ก็ไม่เยอะหรอกถือว่าไม่เยอะนะครับนะขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ